ครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมก็
อ่าฮะ
เวลาปรับนั่งเอนนอนนะฮะเอามือดันขึ้นได้เลยนะ
อ่าฮะ
มันก็จะล็อกให้เลย นะ
อ่าฮะ
เวลาเอาลงก็กำนี้นะฮะกำปึ๊บ
ครับก
บีบแล้วก็ดึงลงนะครับมันจะได้ทั้งหมดสี่ระดับหนึ่งสองสามสี่ นะครับหลังคาก็จะอยู่ประมาณนี้ ปึ๊บปิดได้แต่ถ้าจะเอาสักครึ่งนึงอะไรเงี้ยเราก็รูดซิปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมปึ๊บ
อืม
อันนี้ไม่ใช้ก็เก็บเข้าไปก็ได้อีกทีหนึ่ง
ำอ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
โอเค
ส่วนด้ามเข็นก็สไลด์ยาวได้
อ่าฮะสไลด์
ถ้ารู้สึกว่ามันสั้นก็นะฮะสไลด์ขึ้นลงได้
กดลงนั้นแค่นั้น
นะฮะเราปรับได้
และนี่ อันนี้คือ
ตัวนี้เป็นตัวล็อกครับผมอันนี้ก็เป็นเบรกตัวนะฮะเหยียบปุ๊บก็จะมีโชคอัพให้
โอเค
เบรกใช้งานก็งัดขึ้นโทษนะปุ๊บล็อก
โอเค
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกั้นหน้าเวลาถ้าน้องเริ่มโตหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
แล้ว ครับผม
เราก็ถอดออก บีบตรงนี้สองข้าง
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
บีบแล้วก็ใส่เข้าเราไม่ต้องบีบก็ได้เวลาใส่ก็ เล็งเล็งให้ตรงแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นตัวพักเท้าถ้าเอาขึ้นก็ดึงขึ้น
แล้ว
ล็อกเลย
อ่าฮะ
เวลาเอาลงก็บีบ
โอเค
โอเค
กด
อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับผมทีนี้ก็จะเป็นการพับเก็บ
ค่ะ
พับเก็บก็แนะนำให้ปรับเป็นนั่งก่อนนะฮะแบบนี้
อ่า
ให้รถเข็นอยู่ในท่าแบบนี้แล้วก็มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้อยู่ตรงใต้ใต้เบาะนะฮะ ให้กดปุ่มปึ๊บแล้วก็ดึงเชือกขึ้นมา
โอเค
อ๋อ
ไอ้ครับแล้วก็พับเข้าไป นะครับ
แล้วเวลากลาง
อืม
อ่ะไอ้ไอ้ตัวที่ถามเมื่อกี้ก็คือไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อไว้ตัว
มันจะเข้าล็อกอัตโนมัตินะฮะ
อืม
ปึ๊บ
อืมเวลาเก็บ
เวลากลางก็แกะออก ง้างนิดหนึ่งปึ๊บแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นมา
ครับ
กดตัวนี้ลง
งั้นเดี๋ยวเราเข็นไปอย่างนี้เลยไหม
อืม
นะครับ โอเคก็ก็
เข็นไปอย่างเงี้ยเนอะ
อืมก็เก็บไปเลย
ก็มีเท่านี้แหละครับผม
ฮะ
อ่ะโอเค
มันต้องใส่กล่องก็ไม่ต้องใช่ไหม
อ๋อไม่มีตัวใหม่ให้ฮะ
ไม่จำเป็นทำไม
มีตัวใหม่
อ๋อใส่กล่องไปเลยอะเหรอ
ไม่ตัวใหม่เราต้องไปประกอบเอา
ใช่ อ๋อ
ประกอบก็ ไปใส่แค่หลังคาแล้วก็ล้อล้อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเราไม่ต้องไปไขน็อตเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
แต่เราไปแกะถุงแกะอะไรใส่ปุ๊บแล้วก็เสียบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ล็อกเลย
โอเค
ค่ะ
เนี่ยล้อหน้าล้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วก็ไปเสียบปุ๊บมันล็อกเองเลย
โอเคอย่างน้อยก็ได้เห็นภาพไปเรื่อย
ได้โอเคค่ะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยเนอะเท่านี้เนาะ
ได้ครับ